สวัสดีครับแฟนๆรายการช่อง 790 นะครับ วันนี้ก็ มาพร้อมปืน2กระบอกนะครับกระบอกหนึ่งยิงปลานะกระบอกหนึ่งยิงนก ก็เดี๋ยวว่าจะมีเข้าป่านะครับ ว่าไวๆนี้จะเข้าป่า อาจจะเป็นวันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ เข้าไปหา ล่าอะไรกินหน่อยนะครับ ก็จะมีลำหนึ่งไว้ยิงปลานะครับ เป็นราง สไลด์ธรรมดา ก็เป็นลูกดอก ตัวนี้ก็เป็นเซฟนะตัวนี้ไว้ยิงปลาลำนี้ นะครับ ก็เอามาเช็คความสมบูรณ์นะครับ จะเข้าป่าแล้วก็ เผื่อมันนั่นลำนี้ก็ไว้ยิงปลา เดี๋ยว มี ลำนี้ก็ไว้ยิงนกนะเป็นหนังกระติก เดี๋ยวเจ็กจะยิงให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยว เอาไงดียิงเลยไหม ยิงเลยแล้วกันเห็นขวดทั้งหลังไหมเดี๋ยวยิงให้ดูโดนบ้างไม่รู้ นะครับ ก็เดี๋ยวมาตามชมครับเดี๋ยวยิงให้ดูครับผมคลิปนี้สั้นๆครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับไม่มีอะไรนะครับสวัสดีครับ